กูสิหนีไป เนี่ย เฮ้ยเข้ามา เอามัน ถอยออกไปเลย บักใดเข้ามานี่กูปาดคอพ่อใหญ่นี่แท้
เฮ้ยกูเข้าพร้อมกันเลย
พอ เจ้าเป็นพี่น้องยี่ต้งที่เจ้าคือหัวล่ะ
เอาขึ้นมา
เสียงไข่ปานตอนที่กันกับเมียนะพะยะค่ะ
มึงเป็นน้องเมียกูเนี่ย
กระทางมือนี่ฟังในสนาของฉันอยู่ฟังนั่นพะยะค่ะ
มึงคือบอกคือสอสอบันผือแท้ เปลี่ยนสีไว้ปานกระป๋อมน้อง
บ่เกี่ยวเด้อพะยะค่ะ เราจะตัดข้ออามัน
เดี๋ยว ขอถวายบังคมองค์เหนือหัวเจ้าเหนือหัวข้ากระหม่อมจอมขวัญอย่าล่างแก่องค์ชายคอยเพราะล่ำใจเกินร้อยบ่มีบอยบุญสิออก
สิไปใส่อีก
ไปเลี้ยงควายอยู่บ้านตกงานซ้ำกะสร้างค่ะ
อ้าวถ้าเช่นนั้น องค์ชายอามันเราว่าผู้เจ้าเป็นคนจัดการ
ได้เลย
พอ ปานฟ้า พาเปลี่ยน
ห้องมันหาความมึงสิป้า มึงไปยังว่าห้องหาตะเวนหมู่นั้นมันเกิดมากูเมียได้มาสั่น เดี๋ยวกูเมียเรียงแค่ใจกับมึง ไอ้กูเครียดกับมึงวะ
เนี่ย
รับมาดูๆนี่มือไหนมึงสิจ่ายเงินมึงกู
จ่ายเงินแค่ไหน ปีนี้กูเก็บเงินหมดท่านได้อยู่กูเสียเงินลงทุนปีหน้ากูสิหามาจะใส่
คนเราว่าบ่มีเงินหามาได้ไหนว่าออกมาได้จังไหนมึงเป็นจ่าโรงแรมเหรอ600ห้องมึงจ่าหาแม่งบอก มันว่าไผสิขายทีว่าทานก็ซื้อเอาซื้อเอา เป็นอีหยังอีก โอ้เร็วแค่มึงเอา เอาตัวนะพี่น้องนิทานจบแล้ว เอามึงก็อยากจะมาแกล้งนี่ล่ะ แค่อยากจะมาแกล้ง กำนันบ่เนี่ย
บ่แมน้
โอ ย
ตำนั่นแล้วบ่เว้าแนวนี้ดอก
กำนันเป็นนิสัยดีจังอย่างเนี่ย
พี่น้องปรบมือให้กับลูกหลานแน่ขอบพระคุณหลายๆครับ ล่ำให้จบเรื่องอยากให้พี่น้องได้เห็นเนื้อหา